สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ focus mode focus area โฟกัสใบหน้าและโฟกัสตานะว่าเราควรจะใช้ในตอนไหนยังไง นะครับ ผมจะยกตัวอย่างมาเป็นทีละตัวอย่างนะว่าเราจะใช้งานยังไงนะครับ แต่เริ่มด้วย focus mode นะครับ focus mode เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 5 นะครับ ก็จะมี AFS AFA AFC นะครับ DMF แล้วก็ MF ตอนนี้นะครับที่ผมตั้งไว้นะครับก็เป็น Single Shot นะครับ แล้วก็ Fixable Spot ฟังก์ชันพวกนี้นี่นะครับ เราสามารถตั้งเป็นปุ่มคีย์ลัดได้ อย่างผมจะตั้งไว้ที่ C1 และ C2 ซึ่งมันจะสะดวกกว่านะครับ แต่ว่าผมจะกดเข้าเป็นเมนูให้เห็นได้ชัดเจนดีกว่านะครับ ก็ focus mode นะครับ ที่ผมเลือกตอนนี้คือ Single Shot นะครับ คือโฟกัสครั้งเดียวนะครับ ถ้าผมจะถ่ายบุคคลเนี่ยผมต้องเลื่อนจุดโฟกัส ไปยังใบหน้านะครับ แล้วก็ถ่าย นี่คือการใช้ mode โฟกัส AFS นะครับ กับ focus Area ที่เลือกเป็น Fixable Spot นะครับ ทีนี้เนี่ย มันก็จะมีอีกหลายวิธีในการใช้งาน ซึ่ง Fixable Spot เนี่ยจะมี L M S แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคนจะมักจะชอบตั้งไว้ โฟกัสเป็น Y ไว้ก่อน พอเป็น Y เนี่ยเรากดเนี่ย มันก็จะ สุ่ม พูดง่ายๆจริงๆกล้องไม่ได้รู้หรอกครับว่าเราจะโฟกัสอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าเขาจะเลือกจุดที่ใกล้ที่สุด หรือคาดว่าเราจะโฟกัสสิ่งนั้นๆ ส่วนใหญ่จะเหมาะกับการถ่ายภาพวิวซะมากกว่า โซนนะครับ โซนนี่คือจุดที่เราจะโฟกัสเป็นโซนเราสามารถเลื่อนได้นะครับ ปั๊บ ก็จะเป็นโซนเฉพาะจุดนี้ที่กล้องจะไปโฟกัส ต่อจากนั้นนะครับก็จะมี center ส่วนใหญ่ center เนี่ยก็คือพูดง่ายๆ center ก็คือตรงกลางเลย ส่วนใหญ่คนที่จะใช้เนี่ยก็คือการจะ recomposition ใหม่ค่อนข้างสะดวก โฟกัสตรงกลาง สมมุติเราล็อกที่ใบหน้านะครับ แล้วเราก็เลื่อนไปทางซ้าย เราก็เลื่อนไปทางขวาอย่างเงี้ยคือโฟกัสก็ยังอยู่ที่ตัวบุคคลนั้นๆ ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ ทีนี้ ถ้าให้พูดถึงว่าใช้งานยังไงให้สะดวกที่สุดในการถ่ายบุคคลนะครับ ผมก็จะแนะนำให้มาเปิดที่ Face Detect ก่อน ตรงนี้จะเป็นหัวข้อไปที่หน้า 7 นะครับ จะเขียนว่า smile slash face detect นี่นะครับ เลือกเป็น on นะครับ ง่ายๆเลยครับ ทีนี้การโฟกัสใบหน้าเนี่ย มันก็จะง่ายตรงที่ถ้าเกิดกล้องเนี่ยเจอใบหน้าเนี่ย ก็จะมีกรอบขึ้นมาที่ใบหน้า แต่ถ้าเราเลือกเป็นโฟกัส AFS แล้ว เลือกจุดโฟกัสเป็น center ยังไงกล้องก็จะโฟกัสที่ center อยู่ดี วิธีง่ายๆนะครับ เราก็ใช้ปุ่มโฟกัสตานะครับ ปกติที่มากับโรงงานเนี่ยคีย์ลัดจะอยู่ที่ปุ่มกลางนะครับ ที่จะเป็นปุ่มกลางที่เป็นโฟกัสใบหน้า แต่ว่าของผมเนี่ยเปลี่ยนไปเป็น AF ทับ MF นะครับ คือปุ่มนี้ ปุ่มบนผมตั้งเป็นปุ่มนี้แทนนะครับ ก็กดปุ๊บก็จะล็อกที่ใบหน้าและดวงตา เห็นไหมครับ เห็นกรอบที่ขึ้นที่ดวงตาไหมครับ ค่อนข้างสะดวกนะครับ ทีนี้ ไม่ว่าเราจะใช้ mode อะไรนะครับ เราก็สามารถกดไปที่ใบหน้าบุคคลนั้นได้ทันทีนะครับ ค่อนข้างง่ายนะครับ สมมติอันนี้ผมใช้ mode Auto Focus Continue นะครับถ้าแบบเลื่อนนะครับ ไปทางซ้าย กล้องก็ยังตามดวงตาไปทางซ้าย ไปทางขวานะครับ จะเห็นเลย ผมแตะโฟกัสปุ๊บ มันจะล็อกไปที่ วัตถุนั้นๆ ซึ่งผมเปิด Face Detect ไว้ก็คือตรวจจับใบหน้า พอเจอใบหน้าปุ๊บจะโฟกัสทันที ทีนี้ถ้าแบบเลื่อนไปทางซ้าย กรอบเราจะเห็นว่ากรอบภาพที่บนใบหน้าจะเลื่อนตาม เลื่อนไปทางขวานะครับก็จะตามใบหน้าของบุคคลนั้นๆเลยนะครับ ก็จะค่อนข้างสะดวกนะครับในการใช้งาน mode ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น mode ของ DMF DMF คืออะไร คือพูดง่ายๆก็คือเป็น mode ที่ถ้าโฟกัสปุ๊บ ก็จะเข้าไปที่ จุดที่เราเลือกโฟกัสไว้ ซึ่งตอนนี้ก็เป็น Face Detect ก็คือไปที่ใบหน้าของบุคคลนั้นๆ แต่ทีนี้ถ้าเรากลัวว่ามันไม่ชัวร์ว่าจะโฟกัสเข้าหรือไม่เข้า เราก็เพียงแต่หมุนวงแหวนโฟกัสนิดนึงนะครับ เราก็สามารถปรับ Manual Focus ได้ทันทีเลย ต่อไปนะครับก็เป็น mode Manual Focus เลย พูดง่ายๆก็ Manual Focus ก็อย่างที่พูดของ DMF เลยก็คือ เราก็หมุนวงแหวน ในการปรับจุดโฟกัสนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเลื่อนตำแหน่งว่าจะเป็นจุดไหน แตกต่างกับ DMF เมื่อกี้ล็อกใบหน้าแล้วพอเราหมุนปุ๊บก็จะเข้าไปที่ใบหน้าจะซูมให้ทันทีที่ใบหน้าเลย แต่อันนี้เผื่อใช้สำหรับในงานอื่นเช่น macro landscape อย่างเงี้ยนะครับถ่ายดาวอย่างเงี้ยครับเราต้องเลือกจุดเองอย่างเงี้ยนะครับก็เข้าไปดูเลื่อนจุดได้นะครับ เท่านี้เองครับ กลับมาที่ AFA นะครับ AFA เนี่ยคือ auto เลยก็คือเขาจะเลือกให้เราเลยว่าเราควรใช้ mode อะไรนะครับ เช่นอย่างเงี้ยแบบนิ่งอย่างเงี้ยเรากดไปปุ๊บมันก็จะเป็นโฟกัส AFS ก็คือ Single Shot นะครับ คือครั้งเดียวโฟกัสครั้งเดียว แต่ถ้าแบบเริ่มเคลื่อนไหว แบบไปทางซ้ายนะครับ แบบเคลื่อนไปทางซ้ายเขาก็จะเปลี่ยน mode เป็น Auto Focus Continue ทันทีนะครับ AFC ทันทีนะครับ ทีนี้พอตอนนี้เราล็อกครั้งเดียว พอแบบเลื่อนไปทางขวา ตามให้ทันทีนะครับ ค่อนข้างสะดวกนะครับ ถ้าเราใช้ใน mode ของ AFS เนี่ยไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็ถ้าสมมตินะครับเป็น AFS ล็อกไปโฟกัสแล้วล็อกไปหน้าปุ๊บ แบบไปทางซ้าย กรอบยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ซึ่งมันให้ความสะดวกกับเราได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อไปจะเป็น Focus Area นะครับ เรื่อง Focus Area เนี่ย เราเลือกใช้ตามสถานการณ์ เช่นว่าอย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้วแหละว่าบุคคลยืนอยู่ตรงนี้ เราก็เห็นใบหน้าชัดเจน เพราะฉะนั้นกล้องก็จะจับ detect หน้าได้ แล้วกด ยังไงก็เข้าที่ใบหน้า ทั้งหน้าจอเลยนะครับ สามารถโฟกัสได้ ก็คือเจอใบหน้าก็จะโฟกัสเข้าใบหน้าเลย แต่เผื่อว่าเช่นเราต้องการแต่เผื่อว่ามีคนอื่นยืนอยู่ข้างๆนะครับ แล้วเราต้องการโฟกัสบุคคลนี้บุคคลเดียวนะครับ ก็จะเป็นเราก็เลือกเป็นโซนก็ได้ สมมติคนยืนไม่เยอะเราก็เลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็กดโฟกัสพื้นที่นี้นะครับแต่ถ้าเราไปเลื่อนไปที่จุดอื่น มัน detect หน้าได้แต่โฟกัสไม่ได้นะครับ นะครับก็เราก็ต้องเลือกมาไปตามจุดของใบหน้าบุคคลนั้น ก็จะสะดวกขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ ถ้าใครนะครับต้องการที่จะ regis ใบหน้าของนางแบบไว้นะครับ หรือว่าตัวเราเองไว้เพื่อให้คนอื่นถ่ายรูปเราเนี่ยเราก็ไป regis ใบหน้าเราได้นะครับ ก็เข้ามาที่ รูปฟันเฟืองนะครับ หน้าที่ 6 นะครับ ก็จะเจอมาที่ face registration นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถ add เข้าไปได้เลย อย่างของผมนี่ถ้าเราตอนนี้เราจะ add เข้าไปก็เป็น new registration นะครับ ก็ทีนี้ก็เลือกล็อกก็เลือกที่ใบหน้าบุคคลที่เราต้องการ regis นะครับ เท่านี้ครับ enter แค่นี้เข้าไปในระบบละนะครับ นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็กลับมาเลือกที่หน้า Face Detection on Regis นะครับสำหรับใครที่ต้องการความรู้เพิ่มเติมอย่างอื่นเนี่ยก็สามารถบอกมาได้นะครับ ว่าต้องการอยากรู้อะไรแล้วเดี๋ยวผมจะลองทำออกมาให้นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกอันนึง แล้วสำหรับใครนะครับที่ชอบเซลฟี่นะครับ แต่ว่าเฮ้ยเรากดโฟกัสแล้วมันแบบมันไม่สะดวกเลยนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เปิดเป็น Smile Shutter นะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะยิ้มประมาณไหนถึงจะเริ่มลั่น shutter คือเราหัน คือสมมุติว่าผม on ไว้เนี่ยเป็นยิ้มเล็กๆนะครับ ก็ ลองยิ้มเล็กๆนะครับ ผมไม่ได้แตะอะไรเลยนะครับ กล้องลั่น shutter เองเราจะเห็นว่าลองยิ้มอีกนิดนะครับเราจะเห็นว่าจะมีขีดตรงนี้วัดว่าความยิ้มเป็นประมาณไหน ถ้าไปถึงขีดปุ๊บก็จะลั่น shutter ให้ทันทีนะครับ ยิ้ม อย่างเงี้ยนะครับ ค่อนข้างสะดวกครับ แต่ถ้าเกิดมันรวดเร็วเกินไป ก็จะแนะนำว่าเราก็เปลี่ยนเป็น normal ยิ้มเยอะขึ้นอีกนิด แต่ big smile นี่ค่อนข้างยากเหมือนกันครับ ผมยิ้มเรายิ้มให้สุดมันก็จะแบบหน้าก็จะแปลกๆไปสักหน่อยนะครับ แล้วก็ soft skin นะครับ ตัว กล้องถ้าเป็น A7rii A7Riii A9 ตอนนี้จะไม่มี soft skin แล้วนะครับ จะเปิดเป็น on เป็น low mid หรือว่า high ก็ได้นะครับสำหรับใครที่หน้าเป็นสิวเยอะๆก็อาจจะต้องเปิด high อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้หน้าเนียนขึ้นหน้าไม่ได้มีสิวเท่าไหร่ก็ mid ก็ได้ แต่ถ้ามั่นใจว่าเราหน้าใสพอสมควรก็เปิด low ก็ได้ครับ หรือถ้าเราบอกว่าเราใสสุดๆ จริงๆ เราก็ off ไปเลยนะครับ แต่ว่าของผมมักจะเปิดไว้ที่ low นะครับ ก็กำลังดีครับ แล้วก็ Center Lock on AF นะครับ กล้องหลายตัวกล้องรุ่นเก่าของ Sony จะมีฟังก์ชันนี้อยู่ ถ้าเราสมมุติว่าต้องการ ให้ tracking กับวัตถุอะไร เราเพียงแค่ล็อกไปที่ วัตถุนั้น อย่างเช่น ตอนนี้นะครับผมก็จะเลื่อนเป็นใบหน้าอย่างนี้ ผมกด center ผมกดปุ๊บ ก็จะล็อกไว้ละ นะครับก็จะล็อกเป็นเขาจะล็อกเป็นวัตถุนั้นๆเลยอย่างเงี้ยนะครับ ว่าแบบลองเลื่อนไปทางซ้ายหน่อยนะครับ เลื่อนไปมันก็ตีกรอบคือเขาจะตามนะครับแบบลองเถิบไปอีกทางขวาเยอะๆหน่อยครับเยอะๆหน่อยเขาจะตามเป็นวัตถุเลยนะครับตามเป็นวัตถุเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ สะดวกนะครับถ้าเราจะล็อกวัตถุนะครับก็ง่ายไม่ต่างกับบุคคลเลยนะครับ mode Center Lock on AF เนี่ยนะครับแล้วเลือกเป็น on นะครับเสร็จปุ๊บกดปุ่ม กลางนี้เราจะเห็นวัตถุชิ้นนี้อยู่นะครับผมก็กด วัตถุชิ้นนี้อยู่ ในจอแล้วอยู่ที่จุดโฟกัสนี้แล้วนะครับแล้วก็เลือก tracking กดตรงกลางเข้าไปทีก็จะตามวัตถุนี้ละ เดี๋ยวแบบลองเลื่อนวัตถุนี้ไปทางซ้ายแค่นี้ครับกล้องก็จะตามโฟกัส วัตถุนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็ไลค์ให้ด้วยนะครับถ้ามีคำถามนะครับสามารถถามได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้าต้องการรู้เรื่องอะไร สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับแล้วถ้าหัวข้อไหนน่าสนใจผมจะทำคลิปวิดีโอสอนให้อีกครั้งนะครับผมขอบคุณครับ